สวัสดีครับผมชื่อนายสร้อย สมศรีครับ รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง หมู่เรียนที่ หกสิบสามทับสามสิบเอ็ดครับ วันนี้นะครับเราก็จะ พามาพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ จะให้ความรู้กับเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องครูดีในดวงใจครับ ไปพบกันเลยครับ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อน นะครับเอ่อครูชาติชายฉัตรทอง นะครับจบเอกเคมีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม คบรุ่นแรกเลย
ทำไมครูถึงเลือกที่จะมาประกอบวิชาชีพครูครับ
ครับทีแรกก็ไม่ได้คิดอยากจะเป็นครูหรอกก็เกเร เรียนจบม หก แล้วก็หยุดเรียนไปปีหนึ่ง แต่ก็ ชีวิตพลิกผันก็อยากกลับมาเรียนจะได้ให้มันสบายขึ้น นะ ก็เลยหัน เลือกที่จะมาเรียนสายครู นะเพราะว่าเราก็อยากอยากให้เด็กเนี่ย ได้ดีไม่ต้องไปเกเรเหมือนเราสมัยที่เราเคยเกเรมาก่อนประมาณนี้
ครูเป็นครูมากี่ปีแล้วครับ
ก็ นับปีนี้ก็เป็น ปีที่ยี่สิบเอ็ด นะก็คืออยู่เป็นครูเอกชนอยู่ สิบปีแล้วก็มาบรรจุข้าราชการสิบเอ็ดปีรวมเป็นยี่สิบเอ็ดปีละ
จากประสบการณ์การเป็นครูที่ผ่านมาครูเคย พบเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
เอ่อ ส่วนใหญ่ปัญหามัน เป็นปัญหาเชิงนโยบายอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว การเป็นครูจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีเวลาที่จะอยู่กับเด็กคลุกคลีอยู่กับเด็กในห้องเรียนให้มากที่สุดมันถึงจะรู้ปัญหามันถึงจะสร้างพัฒนาการให้เด็กได้เยอะแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยในเชิงนโยบายเนี่ยมันมันมีหน้าที่ต่างๆที่มาให้ครูนะต้องมีภาระไปทำอย่างอื่นบางทีสอนหนังสือยังไม่ได้ห้านาทีสิบนาทีโดนเอ่อต้องไปทำตรงนู้นตรงนี้ผู้บริหารเรียกมั่งส่งเอกสารมั่งอะไรต่ออะไรเนี่ยตรงเนี้ยทำให้ครูมีเวลาอยู่กับเด็กไม่เต็มที่พัฒนาการที่จะที่เราจะมุ่งให้เด็กเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันจะน้อยลง ส่วนใหญ่เป็น แนวแนวนี้
เออแล้วต่อไปก็เรื่องคุณธรรมและจริยธรรมในการเป็นครูครับ
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเยอะเลยชีวิตครูเอาหลักๆให้ได้เลยอย่างเดียวแหละที่สุดเลยคือ ครูต้องรักและเมตตาศิษย์ก่อน ครูต้องมองว่าลูกศิษย์เปรียบเสมือนลูกหลานเรา ผิดให้สอนให้สั่งให้ดูแลให้อบรม ถ้าเกิดเรา เรามีเขาเรียกว่าพูดง่ายก็คือ จรรยาบรรณ ทางวิชาชีพครูตรงนี้นะ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยถ้าเราไม่รักศิษย์อย่างเราก็จะไม่ให้เราก็จะไม่ไม่ส่งสารไม่ไม่คิดที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้าให้เขาเลย
ครูมีอะไรจะฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากจะมาเป็นครูไหมครับ
สำหรับน้องๆใหม่ๆที่กำลังที่จะมาเป็นครูหรือว่า เด็กๆที่กำลังศึกษาอยู่ที่มองว่าอาชีพครู นะเป็นอาชีพที่เงินเดือนดี นะครับอะไรอย่าไปคิดแค่นี้ถ้าเมื่อใดเราก้าวสู่อาชีพนี้ปุ๊บเขาก็จะเรียกเราเนี่ยเป็นครูเนี่ยไปจนตลอดชีวิตเลย ให้เรามองว่า ถ้าเกิดเรามองแค่ว่าเช้าเราจะมาทำงานเย็นเรากลับ นะครับอาชีพนี้ไม่เหมาะ นะเพราะว่าคนที่เป็นครูเนี่ย มันเป็นครูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เมื่อใดที่ผู้ปกครองโทรมาปุ๊บครู เอ่อลูกหนูไม่เข้าบ้านนะครูตรงนั้นมีปัญหา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนเกษียณไปแล้วจนตายตลอดชีวิตเขาก็ยังเรียกว่าเราเป็นครูเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากน้องๆว่า ถ้า อยากจะ เข้ามาสู่อาชีพตรงนี้ก็ขอให้ให้รักและศรัทธาในอาชีพตรงนี้